ใส่มือเธอ ตอนนี้ฝนอยู่ที่งานแต่งที่โรงไฟฟ้าบางปะกงนะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงหน่อย สวยป่ะดูชุดเขานี่ สวยกว่าเจ้าสาวเนาะ ก็ไงก็มาเอาให้เพื่อนๆดูนะคะนี่
ก็ขอแค่ได้มองเห็นเธอ
นี่ให้ดู จิ๊กกิ้วดูกล้องหน่อย
อยู่กับฉัน
พี่หนูดี
หนทางที่ไกล
นี่พี่หนูดีนะคะสวัสดีค่ะ
สู่ขอบฟ้าไม่ หวั่น
พี่นัทเห็นไหมพี่นัทค่ะ
ได้วัน
เอา
เป็นเธอมา
รับ
แล้ว
ฮัลโหล
ก็ รู้ฉันมีเธอถึงฉันจะพลั้งพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย
ไม่นะคะ นี่พี่นัทพี่นัทพี่นัทนี่ นะคะ นะคะ เบอร์หนึ่งส่งเข้าประกวดนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูดีนะคะ
เบอร์สองส่งเข้าประกวดค่ะ เบอร์สามเนี่ยแบบว่า เบอร์สามนะคะ เมียวเมียว เบอร์สี่ส่งเข้าประกวด ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่อเล็ก นี่ ก็ยังไงเอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนานไป bye bye จุ๊บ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 หน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย อีโมจุ๊บดิ
ขอจุ๊บไกล
bye bye จุ๊บ จุ๊บน่ากลัว จุ๊บเมื่อกี้จุ๊บน่ากลัวนะคะ bye bye ค่ะ